สนับสนุนโดย
ร้านอาหารวินเทจเรโทรสโมสร รื่นเริงบันเทิงสุข ฟังเพลงสนุกยุค 70 แบบวันวาน
Do you Waltz Today นิตยสารผู้หญิงช่างคิดรู้จักเลือก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wow Slow Life Slow Living ค่ะ แล้ววันนี้ อ้าว พิธีกรคู่ของดิฉันหายไปอีกแล้วค่ะ นี่คุณสองรายการเริ่มแล้วมาสวัสดีคุณผู้ชมกันเร็ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม
อะไรคะเนี่ย
มะเขือเทศไง
มาจากไหนคะเนี่ย
คือบางคนนี่อาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสีแดงของมะเขือเทศ แล้วก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลย สาวๆคงจะอยากรู้กันแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลย วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติมาแนะนำกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีไลโคปีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของสีแดงของมะเขือเทศ มีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวพรรณจากความหมองคล้ำ และลดริ้วรอยสูงกว่าชนิดอื่น ดังนั้นไลโคปีนจึงเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ผิวพรรณดูกระจ่างใสและอ่อนเยาว์ มาถึงเรื่องของสองบ้าง นี่ได้ข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆวอลส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบแนววินเทจเหรอ
เรื่องอะไรคะ ก็แน่นอนเลยเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมย์กำลังจะแนะนำร้านนี้อยู่พอดีเลย ร้านนี้นอกจากจะเป็นแนววินเทจบรรยากาศดีดนตรีเพราะอาหารอร่อยแถมอาหารของเขาเนี่ยทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะ
โอ้โห เหรอ
ไปดูกันเลยดีกว่าในช่วง Wow Out ค่ะ
ครับ
วันนี้เจษและเดียมสองหนุ่มวง Please จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปร้านวินเทจเรโทรสโมสร สัมผัสบรรยากาศแนววินเทจที่หลาย ๆ คนเนี่ยกำลังหลงใหล ถ้าใครได้ไปมาแล้วนะคะ รับรองได้เลยค่ะ ว่าต้องกลับมาอีกเป็นครั้งที่ 2 อย่างแน่นอน
ครับผมบรรยากาศในร้านก็จะดูเป็นสบายๆนะครับผมชวนให้นึกถึงวันวานนะครับผม
ครับ ครับ ไม่เพียงได้ทานอาหารอร่อยเท่านั้นนะครับยังได้พบกับศิลปินในยุคนั้นในยุควินเทจนะครับ
ครับผม อ่า
สำหรับสาวๆที่กลัวความอ้วนยังไงดีครับพี่เจษครับ
ครับผม ครับอันนี้เลยครับเป็นเมนูสุขภาพครับผมก็จะมีปลาพงทอดน้ำปลาครับนี่ครับแล้วก็สลัดวินเทจนี่ครับ
อ่า ครับ ครับรับรองว่าทานแล้วไม่มีทางอ้วนแน่นอนนะครับ
ครับผมครับผมสำหรับวันนี้ผมเจษแล้วก็น้องเดียมนะครับผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวขอจัดเต็มก่อนนะฮะ
ครับ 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 ช่วงนี้ขอจัดก่อนนะหิวหิวแล้วครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ชายไม่รู้หรอกว่ามีของดีอยู่กับตัว เดี๋ยวก็รู้ เผยผิวสวยอย่างมั่นใจ เมื่อรับมือกับ 8 จุดปัญหาผิวทั่วเรือนร่าง ด้วยพลังวิตามินซีจากผลไม้คามูคามู ใน Nivea Body UV Whitening ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย ดูกระจ่างใส ทั่วเรือนร่าง ถึงแล้วล่ะสิ Body White 2 สูตรใหม่จากนีเวีย
อยากหน้าใสแต่รูขุมขนกว้าง เลยต้องใช้โทนเนอร์ ใหม่ คุณค่าสารโทนเนอร์ใน Nivea White Foam สะอาดลึกร่องรูขุมขนดูกระชับ ใสวิ้งแบบสาวเกาหลี ขนาดใหม่ 20 บาท
สนับสนุนโดย
AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
เพราะวันนี้นะคะเมย์มีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำสาวๆ Waltz กันค่ะ กับเทคนิคที่จะทำให้หน้าท้องของคุณเนี่ยแบนราบกับช่วง Waltz Peak ค่ะ
ครับ
รู้หรือไม่ว่าแค่หายใจอย่างถูกวิธีก็สร้างหน้าท้องแบนเรียบสุดเซ็กซี่ได้แล้วค่ะ การหายใจที่ถูกก็คือ หายใจเข้าให้หน้าท้องป่อง หายใจออกให้หน้าท้องแฟบ ซึ่งจะทำให้อากาศสามารถเดินเข้าไปถึงกระเพาะอาหารนะคะ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ถ้านำการหายใจที่ถูกวิธีไปรวมกับการควบคุมการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ก็จะทำให้เรามีหน้าท้องที่แบนราบได้ค่ะ
โอ้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โห เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่แหละ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็ประหยัดตังค์อีกด้วย เป็นเทคนิคของสาวฉลาดอย่างสาวว้าว
โอ้โหใช่แล้วนะครับเมย์นะต้องบอกว่าประหยัดจริงๆด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
สาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับลองทำก่อนนอนก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ หมดเวลาออกสเต็ปแล้วนะ
ใช่แล้วสิ
เอาเป็นว่านะคะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับ Wow Slow Life Slow Living ได้ใหม่ในวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะคะทางททบ
ครับ ครับ
5 แห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วอย่าลืมนะฮะไปจอยกับเราได้นะครับทั้งสองคนเลยนะครับใน Fan page Facebook ครับ Waltz TV นั่นเอง
ค่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ